สวัสดีครับ พบกับ Truck.Sumomax นะครับ วันนี้ทรายสวยเจ้าพระยาก็จะพามา เอาทรายนะครับ เปิดแล้วนะครับท่าทราย ของเพชรวดีนะครับ ข้างวัดโกกผาเหนือนะครับ อันนี้เป็นทางเข้านะ มันจะแคบหน่อยนะครับ เราก็เข้าเลาะวัด เลาะกำแพงมาเลยนะครับ มันมันจะสวนกันยากอยู่นะครับ เพราะว่า ทางมันคดเคี้ยว แล้วยิ่งตรงนี้ยิ่ง ยิ่งต้องดูดีๆนะครับ นี่ครับเลี้ยวเลี้ยวขวาเข้าไปเลยครับ ตรงคอสะพานนะครับ พอเลี้ยวเข้ามาแล้วก็นั่นแหละครับ ตรงไปเรื่อยๆครับ มันจะเป็นรถวิ่งทางเดียวนะครับ สวนกันไม่ได้นะครับ รถใหญ่ เดี๋ยวขากลับเราก็ต้องวนออกทางนู้นนะครับ มันก็จะมาโผล่เส้นนี้เหมือนเดิม แล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ เลาะ สองข้างทางก็มีแต่ป่าข้าวโพดนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเป็นคลองน้ำ ต้องค่อยๆไปนะครับ มีแต่บ้านคนด้วย เขตชุมชนนะครับ แคบจริงครับ คอนกรีตแค่ น่าจะสามเมตรได้มั้งครับ เลี่ยงกันไม่ได้เลย ไปเรื่อยๆครับ จะขับช้าหน่อยนะครับ เวลาหน้าน้ำนี่คือท่วมหมดนะครับ เส้นนี้ก็ เราก็ขับไปเรื่อยๆนะครับ อีกนิดนึงเดี๋ยวก็จะถึงทางเลี้ยวแล้วครับ ไปถึงเราก็ลงไป ไปบอกกับเสมียนก่อนนะว่าเราจะเอาทรายอะไรครับ มี ทรายถมทรายหยาบนะครับ แล้วก็จ่ายเงินนั้นเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็ค่อยลงไปข้างล่าง เนี่ยข้างหน้านะครับ ขวามือ แล้วก็เอารถชิดไว้ก่อนครับ นะจ่ายเงินเสร็จแล้วเราก็ลงไปนะครับ ฝนตกเลยวันนี้ วันนี้จะมาเอาเอาทรายถมให้ลูกค้านะครับ ฝนก็ลงเม็ดซะแล้ว ทำไงดี มามืดเลยครับ จะทันหรือเปล่าครับ มันตกไปแล้วรอบนึงนะครับ ก่อนหน้านี้ จะมีแมคโครอยู่สองตัวนะครับ ไปถึงเราก็บอกเขา ว่าจะเอาทรายอะไรครับ น้ำก็เริ่มมาแล้วนะครับ ถ้าใครผ่านไปทางผ่านมาอยากได้ทรายฝั่งกกผาก็ มีอยู่ท่านี้ท่าเดียวนะครับ เราก็เข้าไปหาเขาเลยครับ มีแมคโครรออยู่แล้ว มาแล้วฝน ทันไหมเนี่ย รถมันก็เข้ามาเอาตลอดนะครับ ส่วนใหญ่ทางนี้จะเป็นรถทางอุทัยนะครับ ที่เขามาเอา มาไง มาแล้วแมคโครครับ เราสายถม ตัวเขียวโกเบครับ ตาไอ้นะครับ ตกใหญ่เลยครับฝน ยังไม่ทันได้กี่ตักแล้ว ดูสิครับ โอ้โห เอาแล้ว นะครับ รถก็มีเข้ามานะครับนะ ไป เต็มแล้วครับ กลับร้านได้ มา มาแล้วครับ มาอีกพวงหนึ่งละ เดี๋ยวรอให้พี่เขามาก่อนนะครับ ยังไม่ทันไหลนะครับ ตกหนักตั้งแต่อยู่ เราลงมาเอาในแม่น้ำนะครับเนี่ย ทราย สูบในแม่น้ำเลยครับ เจ้าพระยา ตกหนักจริงๆครับวันนี้ ตั้งแต่เช้าแล้ว พอมันเห็นช่วงมันหยุดผมก็เลยมานะครับ พอดีเอาทรายมาส่งลูกค้าแถวนี้ด้วยครับ แต่ก็มีลูกค้าสั่งทรายถมก็เลย แวะมาเอาทรายถมกลับไปร้านเลยครับ เดี๋ยวรอ ส่งลูกค้าพรุ่งนี้เขาสั่งไว้สองเที่ยวเดี๋ยวเอาไปไว้ร้านก่อนครับ มันลื่นนะครับนะชันด้วย ต้องระวังครับ กลัว ปัดเต็มที่เลยครับ ฝนหนักเลย ทางลื่น โอ้โห มองไม่เห็นอะไรเลยครับ พยากรณ์อากาศเขาบอกว่าฝนหนักถึง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะครับ วันนี้เพิ่ง ยี่สิบห้า เอง ตกหนัก ตกตั้งแต่เมื่อคืนครับ เช้ามาก็ตก นี่ตอนเวลาประมาณบ่ายโมงนะครับ ที่ผมมาเอา บ่ายสอง เพราะว่าออกจากร้านบ่ายโมง ทรายมาส่งลูกค้า ขากลับเราขวาออกไปนะครับ เพราะว่าเราวิ่งทางเดียวเดี๋ยวมันจะสวนกันไม่ได้ครับ ออกไปแล้วครับ มันก็จะแคบหน่อยเนาะทาง เพราะว่า มันเป็นเขตชุมชนนะครับ แต่เรามันรถใหญ่ก็ต้องค่อยๆไปนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นทรายสำหรับที่ว่าคนแถวนี้เขามาเอาได้เลยนะครับ ทางแคบทั้งชันนะครับ ห้ามผิดรอยนะครับ ท่านี้เป็นท่าแรกเลยนะครับ ที่เปิด แต่ก่อนมาเอานี่คือน้ำท่วมเลยก็ยังวิ่งเข้ามาเอา ทรายมันมีแค่สองท่าครับ แต่ก่อน ฝั่งนี้มีสองท่า มีของเพชรวดีนะครับ แล้วก็ท่าทรายบางชานะครับ เดี๋ยวพอถึงตรงนี้เราก็ ซ้ายออกไปนะครับ ไปร่วมกับทางเดิม ก็ระวังรถทางขวานิดนึงครับ จะลำบากหน่อย มันมองไม่ค่อยเห็นครับ ฝนมันตก วิ่งไปสักพักเดี๋ยวมันก็จะไปร่วมกับ ตรงคอสะพานนะครับ ที่เราเลี้ยวขวาเข้าไปครับ เห็นสูงๆนี้น้ำท่วมนะเวลาหน้าน้ำนะครับ ถึงถนนนี่เลยครับ ซ้ายมือขวามือนี่คือมีแต่น้ำล้วนๆเลยนะครับ นี่เพิ่งจะเข้าเกณฑ์ฝนเอง แต่ตอนนี้เขาปลูกข้าวโพดกันเดี๋ยวก็ จะทันน้ำหรือเปล่า ปีนี้เหมือนน้ำมาไวมากเลยครับ บ้านก็จะอยู่ติดถนนเลยครับ เพราะว่าที่มันลึกนะครับ ตกดีจริงๆนะครับฝนวันนี้ แนวข้างหน้านะครับจะเป็นสะพานที่เราข้ามมานะครับ เนี่ยปกติเมื่อกี้นี่เราเลี้ยว เลี้ยวเข้าไปนี่นะครับ เนี่ยครับตรงนี้นะครับ แต่รอบนี้ก็มาเจอกันแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวก็ เราก็ขวาออกนะครับ ตรงไปไม่ได้นะครับมันจะเข้าไปในตัวตัวอำเภอโกกพระนะครับ เราก็ขวาออกไปครับ วันนี้หกล้อมาก็ยังขับไม่ยากนะครับเวลาสวนเวลาอะไรก็ยัง หลบง่ายอะไรง่ายแต่ถ้าเป็นรถพ่วงรถใหญ่นะจะลำบากหน่อยครับ แล้วก็เนี่ยครับตรงนี้แยกเนี่ยชอบสวนกันตรงนี้ครับ แล้วก็โค้งหักศอกด้วย แต่ก่อนมันจะมีมะม่วงยื่นออกมาแต่ลูกเขาเอาออกไปแล้วครับกิ่งมะม่วง แล้วก็วิ่งเลาะกำแพงวัดนะครับอันนี้วัดโคกพระเหนือ ข้างหน้าก็จะโผล่ถนนใหญ่นะครับ อยู่ตรง ติดรั้วกำแพงกับร้านอาหารลุงผ่อนนะครับ เรากลับร้านเราก็ เลี้ยวขวานะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ สวัสดีครับ